สวัสดีค่ะ ตรีนันทรัตน์ชวราชค่ะ ในเรื่องอันธพาลรับบทเป็นพลอยค่ะ ค่ะตรีก็มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในการประกวดนี้ก็คือได้ข่าวมาค่ะว่าจะมีการประกวดค้นหานักแสดงหนังหน้าใหม่ ตรีก็เลยเข้ามาสมัครค่ะ ทราบว่าได้แล้วก็ดีใจสุดๆเลยค่ะ เพราะว่า ผู้หญิงเยอะมากแล้วเราไม่คิดว่าเราจะได้อย่างเงี้ยค่ะ ก่อนน่าจะได้เล่นอันธพาลนะคะ ก็มีภาพยนตร์เรื่องแต๋วเตะตีระเบิด เงาคนโขนค่ะ หม่อมน้อยเป็นเหมือน ปรมาจารย์ทางด้านนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีแต่แบบคนดังๆที่แบบไปเรียนเงี้ยแล้วเรา เป็นตัวเล็กๆที่แบบว่ามีโอกาสได้ไปเรียนกับหม่อมค่ะ ที่แรกก็ตื่นเต้นเข้าบ้านหม่อม <laughs> ทำให้เราแบบว่ารู้สึกอินกับตัวละครได้มากขึ้นทีเดียว ได้อะไรจากหม่อมเยอะเลยค่ะ character ของพลอยนะคะ ก็จะเป็นสาวสวยตาคมอย่างนี้ บุคลิกภายนอกเนี่ยดูจะเป็นคนเปรี้ยวแล้วก็แรงนะคะทำงานอยู่ที่บาร์ของเฮียหลอ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพลอยก็เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีจิตใจเหมือนผู้หญิงอยากมีความรักอยากจะมีชีวิตที่ดีมากกว่านี้ค่ะ แต่พลอยก็ไม่สามารถเลือกทางเดินของตัวเองได้ ในเรื่องนะคะก็จะมีเปียกค่ะที่แม่ชอบพลอย อ๋อใช่พลอยก็เป็นเด็กของเฮียหลอใช่ไหมคะ เด็กเสียแหละพูดง่ายๆแต่ จิตใจลึกๆพลอยจริงๆก็ไม่ได้อยากจะเป็นเด็กเสียหรอก แต่พอได้มาเจอความรักของเปียกเนี่ย ซึ่งเป็นความรักบริสุทธิ์อะที่ หนุ่มสาวเขามีให้กัน ใครๆก็จะต้องใฝ่ฝันที่อยากจะมีความรักที่ดีมากกว่าเป็นเด็กเสียใช่ไหมคะลุคของพลอยนะคะ เป็นการแต่งตัวที่ยิ่งใหญ่มาก <laughs> เป็น character สมัยก่อนสมัย สองพัน สองสี่เก้าเก้า กับ สองพันห้าร้อย จริงๆแล้วก็ชอบค่ะ <laughs> มันดูโบราณดีไง ถ้าเราจะแต่งออกมาเดินถนนมันก็ กระไรอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> เราก็ใส่ในหนังนี่แหละหนูชอบมากเลย ร่วมงานกับพี่โขมเป็นเรื่องแรกค่ะตอนแรกได้ยินชื่อเสียงมาหนูไปดูเอ่อเรื่องเฉือนอะพอได้ร่วมงานกับพี่โขมไปสักสองครั้งสามครั้งก็ เริ่มเป็นปกติค่ะ <laughs> คือพี่โขมจริงๆแล้วพี่โขมไม่ได้ดุขนาดที่คนอื่นว่าเลยค่ะ ชื่อเสียงพี่โขมบอกว่าดุมาก แต่สัมผัสจริงๆพี่โขมเป็นคนน่ารักนะหนูว่า แล้วก็แนะนำเทคนิคการแสดงเช่นเรื่องมุมกล้องเช่น acting บางอันค่ะ พี่โขมอาจจะให้เราเล่นมาก่อน อาจจะเพิ่มลดตรงไหนพี่โขมก็จะบอกเราอีกทีด้วยเหตุผลอะไรที่เพิ่มลดอะไรเงี้ยเขาก็จะสอนเราอะค่ะทำให้เราเข้าใจแบบ การที่จะเล่นบทนี้มากขึ้น ร่วมงานกับพี่ครินกับบิ๊กเหรอ สนุกค่ะ อืมเราสนิทกันตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้วอะเพราะว่าเราจะต้องไปเรียน acting ที่บ้านของหม่อมน้อยใช่ไหมคะ แล้วก็มีไปเรียนกับครูเงาะด้วย คือเจอกันบ่อยมากก็จะมีนัดเจอกันนอกรอบบ้างอะไรเงี้ยค่ะ กินข้าวไป หากิจกรรมทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย พี่ครินตัวสูง <laughs> พี่คลินน่ารัก แต่เวลาคุยกับพี่คลินหนูเมื่อยมากหนูต้องคุยอย่างนี้ สวัสดีค่ะพี่คลินนี้ เพราะพี่คลินเขาสูงมาก อยู่กับบิ๊กนะคะกำลังดีไม่มากไม่น้อยเกินไป ขึ้นชื่อว่าอันธพาลก็คือในความหมายของตีก็คือนักเลงนั่นเอง แต่จริงๆแล้วอันธพาลเนี่ยตีคิดว่ามันก็ต้องมีทั้งคนดีและไม่ดีเหมือนสังคมของเราใช่ไหมคะ อันธพาลที่มีจิตใจดีก็มีอันธพาลที่เป็นนักเลงก็มีอย่างเงี้ยเราก็อย่าตัดสินคนด้วยแค่คำว่าอันธพาล ยังไงเตี้ยขอฝากภาพยนตร์เรื่องอันธพาลด้วยนะคะ มีทั้งผู้กำกับที่มากฝีมืออย่างพี่ก้องเกียรติขมสิรินะคะ แล้วก็นักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือเช่นพี่เต๋าสมชาย พี่จิ๊บรอดอ พี่น้อย แล้วก็พี่แฟรงค์ค่ะ รวมทั้งนักแสดงหน้าใหม่อย่างตีบิ๊ก แล้วก็พี่คลินนะคะ ทุกคนที่ร่วมงานเรื่องอันธพาลเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับเรื่องนี้มากเลยนะคะ ไงก็ติดตามด้วยนะคะ